คุณกำลังประเมินตัวคุณเองต่ำเกินไปหรือเปล่าคะ ถ้าคุณกำลังประเมินตัวคุณเองต่ำเกินไปนะคะ คุณลิซซี่บอกได้เลยนะคะว่าคุณกำลังไม่ได้ให้เกียรติตัวคุณเอง และคุณก็ไม่ได้ให้ความมั่นใจกับตัวคุณเอง คุณลิซซี่จะถามเพื่อนๆนะคะว่าทำไมอ่ะเราถึงจะไม่ให้คุณค่ากับตัวเราเองล่ะคะ คุณลิซซี่เชื่อมากเลยเลยค่ะว่าทุกๆคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยมีความเป็น unique มีความสามารถที่แตกต่างกันไป มีความสามารถเฉพาะตัว มีความสามารถที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนกัน มีจุดแข็งที่แตกต่างกันไป มีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันไปด้วย ถ้าหากว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่มีความเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยมีศักยภาพที่ดีเนี่ย คุณลิซซี่บอกได้เลยนะคะว่าจุดๆนี้มันอันตรายมากเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะจุดๆนี้มันทำให้คุณเนี่ยมองตัวเอง ฉันเป็นคนไร้ค่าหรอ ฉันเป็นคนที่ไม่มีศักยภาพ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็จะเสียโอกาส คุณก็จะไม่เติบโตในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วคุณก็จะจะไม่ประสบความสำเร็จ คุณลิซซี่บอกได้เลยค่ะว่าตรงจุดนี้มันอันตรายนะคะ ส่วนมากเนี่ยคนอื่นที่เขามองคุณเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวคุณเองมองตัวคุณเองค่ะ และในวันนี้ถ้าหากคุณเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้ คุณเชื่อตัวคุณเองว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ จริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อเนี่ยเป็นตัวชี้วัดนะคะว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีชะตากรรมแบบไหนในอนาคตค่ะ แล้ววันนี้เพื่อนๆน่ะมีความเชื่อกับตัวคุณเองขนาดไหนคะ แล้วก็ให้คุณค่ากับตัวคุณเองขนาดไหน คุณลิซซี่ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความเชื่อ เชื่อมั่นอย่างจริงใจ เชื่อมั่นอย่างเต็มร้อยนะคะ แล้วคุณจะมีชะตากรรมที่ดีค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณลิซซี่ค่ะ